รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ รายการรู้ไว้ใช่ว่าวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับ โรคจากสัตว์สู่คนครับ จะมีโรคใดบ้าง ไปติดตามชมครับ โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เช่น สุนัข แมว หนู กระต่าย กระรอก แพร่เชื้อโดยการถูกสัตว์กัดข่วนน้ำลายเข้าทางเยื่อบุ ตา จมูก ปาก หรือรอยแผลถลอก โรคฉี่หนู เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์ เช่น หนู หมู วัว ควาย สุนัข สามารถติดต่อเชื้อได้จากการสัมผัสเชื้อโรคที่ฉี่หนูโดยตรง หรือทางอ้อมโดยการย่ำน้ำ หรือกิจกรรมที่สัมผัสดินและน้ำปนเปื้อน โดยเฉพาะหากผิวหนังมีบาดแผล หรือว่ายน้ำและมีการสำลักน้ำเข้าสู่ร่างกาย โรคฝีดาษลิง พบในสัตว์หลายชนิด โดยเฉพาะสัตว์ตระกูลลิงและสัตว์ฟันแทะ เช่น กระรอก หนูป่า ติดต่อโดยการสัมผัสสารคัดหลั่งหรือแผลของสัตว์ หรือรับประทานสัตว์ที่ไม่สุก และหากสัมผัสสารคัดหลั่งทางเดินหายใจของผู้ป่วย หรือสิ่งของปนเปื้อนก็สามารถติดเชื้อได้ โรคไข้เลือดออก เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีโดยมียุงลายเป็นพาหะ มักเกิดในช่วงหน้าฝน เมื่อถูกยุงลายที่เป็นพาหะของโรคกัด เชื้อไวรัสเข้าสู่กระแสเลือดของผู้ที่ถูกกัด ทำให้เกิดการติดเชื้อ และยุงลายทำให้เกิดโรคชิคุนกุนย่า โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าอีกด้วย จริงๆแล้วยังมีอีกมากเลยนะครับ สำหรับโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน อย่างไรก็ต้องป้องกันตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมครับ สวัสดีครับ